พัดจะพาไปดูโรงเรียนสอนภาษาเกียวโตมินไซนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปส่องด้านในโรงเรียนค่ะ ตามพัดมาเลยค่ะ
Wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down. The cold nights just don't feel the same. Oh, pack my life inside a car. Hit the road and drive real far. Put that record on we like. Oh, I'm dreaming of you. I dream of a new night.
แล้วเราก็เข้ามาในโรงเรียนแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่เขาใช้แบบว่าติดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการทำงานพิเศษนะคะ เนาะ การเรียนสถาบันการศึกษา การสอบวัดระดับต่างๆในญี่ปุ่นนะคะ ก็จะติดเอาไว้ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนทราบนะคะ
So reach for the stars, 'cause we're aiming high.
เดี๋ยวพัดจะพามาดูห้องประชุมใหญ่ของโรงเรียนนะคะ ด้านหลังเลย จะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ มาดูนี่ค่ะ มีมุมเปียโนด้วยนะคะ แต่ว่าพัดเล่นไม่เป็นนะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนนะคะ ที่เขาแบบว่า เฮ้ย เขาแบบ เล่นเปียโนเก่ง ก็จะมามีเวลาว่างเขาก็มาเล่นเปียโนได้ที่ห้องนี้นะคะ หรือว่ามีเวลามีกิจกรรมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย เซนเซเขาก็จะแบบว่ามาเล่นเปียโนร้องเพลงประสานเสียงกันที่นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ เครื่องใหญ่มากเลยนะคะ
Reach for the stars, 'cause we're aiming high.
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศห้องเรียนกันค่ะ ห้องเรียนนะคะก็จะจัดให้เป็นห้องเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าเน้นการเรียนการสอนที่แบบว่าเข้าถึงได้ทุกคนนะคะ ห้องนึงก็จะไม่เกินประมาณ 10-15 คนเท่านั้นเองนะคะ ในห้องเนี่ยก็จะมีทั้งจอทีวีเนาะ ก็มีคอมพิวเตอร์ มีลำโพงนะคะ เป็นสื่อการเรียนการสอน และที่สำคัญช่วงนี้ โคโรนาใช่ไหมคะ ก็เลยต้องมีเครื่องฟอกอากาศแบบนี้ประจำทุกห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องคนไทยที่เรียนอยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ ชื่อป๊อปนะคะ มาจากกรุงเทพค่ะ
ยังไงบ้างคะที่ต้องมาเรียนโรงเรียนที่นี่โดยที่แบบว่าทุกคนในห้องไม่ได้พูดภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆตอนแรกก็รู้สึกกดดันนะคะ เพราะว่าตอนที่เรามาภาษาเราก็ยังไม่ได้ดีมากขนาดนั้น แค่พอแบบสื่อสารได้แบบเบื้องต้นในชีวิตประจำวันแค่นั้นเองก็คิดว่าจะใช้ชีวิตรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาอยู่จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีแบบเหมือนทุกคนก็ต้องมีคือ skill แบบ survival อ่ะทำไงก็ได้ให้ตัวเองแบบสามารถใช้ชีวิตรอดให้ได้ในแบบที่ที่แบบไม่มีใครพูดภาษาของแบบภาษาต้นกำเนิดของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อาจจะลำบากนิดนึงเนาะแต่ก็แบบว่ามันก็ต้องแบบผ่านไปให้ได้ใช่ไหมคะทำไมถึงเลือกเกียวโตมินไซอะค่ะ
ตอนแรกเหมือนแบบรู้จักโรงเรียนนี้มาจากไปสัมมนาเรียนต่อมันจะมีสัมมนาเรียนต่อเกียวโตจัดขึ้นค่ะคือเป็นของสถาบันที่ไทยค่ะจัดขึ้นแล้วก็มีโรงเรียนหลายโรงเรียนมาแบบแนะนำโรงเรียนของตัวเองให้แบบให้ผู้เข้าร่วมฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอฟังแล้วแบบพอมาถึงโรงเรียนเนี้ยฟังแล้วรู้สึกว่าโรงเรียนเนี้ยดูแบบตอบโจทย์ตัวเองมากก็เลยตัดสินใจเลือกโรงเรียนนี้มา
อืมอยากจะให้เล่าถึงบรรยากาศการเรียนการสอนนะคะเป็นยังไงบ้าง
คุณครูที่นี่ก็ค่อนข้างส่วนใหญ่เอาใจใส่นักเรียนอยู่พอสมควรนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าคลาสที่แบบคุณครูแบบสอนดีมากอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าเขาก็จะพยายามยกตัวอย่างหรือว่าให้เราอ่ะได้ใช้ภาษาให้ได้ใช้ grammar ที่เราแบบเรียนอยู่อันนั้นจริงๆอะค่ะก็จะค่อนข้างสนุกมากแล้วก็จะมีแบบครูคนหนึ่งที่แบบเรียนด้วยแล้วแบบติดใจมากแล้วก็แบบอยากเรียนกับเขาต่อแต่ว่าพอขึ้นคลาสใหม่ก็ไม่ได้เรียนนะคะคือเขาอ่ะจะอธิบายแบบค่อนข้างละเอียดเลยแล้วก็เวลาเราไม่เข้าใจเงี้ยเขาจะพยายามอธิบายจนเข้าใจถึงแม้ว่าในห้องจะเหลือแค่คนเดียวที่ไม่เข้าใจเขาก็ยังพยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อื
ซึ่งแบบเป็นคุณครูที่แบบดีมาก
ม แล้วการใช้ชีวิตที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างสะดวกสบายค่ะที่นี่ก็แบบไม่ได้แบบต่างจังหวัดจนแบบว่าไม่มีความสะดวกสบายเลยที่นี่ก็มีรถไฟมีรถบัสให้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ไปไหนก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็คือมันก็คือเคยเป็นเมืองใหญ่นะคะความสะดวกสบายก็เข้าถึงอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างโอเคอะค่ะ
อืม อืมขอบคุณน้องบ๊อบมากที่มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ และเราก็เข้ามาแล้วนะคะ ที่นี่คือห้องชงชานะคะ เป็นการเรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคลาสการเรียนการสอน เขาก็เลยจะจัดสถานที่เอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่คนชงชาเป็นเซนเซนะ ที่เขาก็จะมาสอนวิธีชงชากันตรงนี้นะคะ แล้วก็ผู้เรียนก็จะนั่งประจำแต่ละที่แต่ละที่นะคะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ คืออันนี้เป็นเสื่อทาทามิ ปูพื้นแบบเสื่อทาทามิเลย แล้วก็ห้องนี้เนี่ยนอกจากจะเรียนชงชาแล้ว เวลาที่มีเรียนใส่กิโมโนอะค่ะ เขาก็จะมาสอนที่ห้องนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสพัดก็อยากจะมานั่งชงชา <laughs> ที่นี่นะคะ
民祭で楽しく日本語とか文化を一緒に勉強しましょう。待ってます。
That record on we like. Oh, I'm dreaming of you. I dream of a new night. Ooh, fighting the dark till we see the sunlight. My love, it's you and I.